ไม่เราเราเคยแล้วเมื่อเคยห้องเนาะ
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องคนหลังเขานะครับผม วันนี้คนหลังเขาจะพาทุกคนเข้าป่า ไปหาของป่านะครับผมมาเก็บผักอะไรประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็มากับวันดีเซลนะครับผม วันดีเซลก็อยู่ข้างหลังนู้นนะครับผม เอาวันวันทักทาย เอฟ ซี หน่อยดิ
ครับ เอฟ ซี กำลังเตรียมตัวเตรียมใจอยู่
ครับ วันกำลังจะเตรียมกระเป๋านะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปข้างล่างนู้นนะครับผม จะมาเก็บ ผัก ผักน้ำแล้วก็ ปลีกล้วยป่านะครับผมวันนี้ก็จะมี ป่า
นี่นี่สองนี่นี่ไงนี่ปวน
ป่ากล้วยป่ากล้วยเนาะไม่ได้ปลีกล้วยไหนบนนะครับ
นี่ข้างบน
โอ้สูงมากนะครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับผม กล้วยป่าครับผม โอเคทุกคนครับ
อยู่เล่
ตามมาเลยนะครับผม
เล่
เหล่เหรอ ไม่นี่ห้องเหล่ไม่ต้องเหล่บัวเนาะ
เล่บัว
อืม แกเราพักน้ำแก พักน้ำพักน้ำกิน หลังยับตรงนู้นสิ พอตรีนี่
อืมเย็น
กินยับมั้ยเนี่ย อันตรีเรื่องมันเท่าไหร่มั้ง <laughs> กินพักน้ำเดินเรื่องรบรับนะจ๊ะเนาะ
คือเขาแบบผ้ามันถูกไหม
เมื่อเนี่ย หมอท่านี่ท่อหมอท่านับท่าเนี่ยเนาะ
มัน เลี้ยงระบบเลยนี่ไม่รู้ไหม
พักน้ำตะมวยตัวนี้ใหญ่เยอะ
สู้แต่ฟุ้ง ฟุ้งฟุ้ง
คายคายก็จะตัวไปไหนตัว เห็นไหมเนาะ
เห็น มีพระนอน
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ เฮ้ยมันกระติกตกวัน เฮ้ยข้างหลังเนี่ย ทู
ข้าวชุนฟูเลย นะ
ซุน ปีกล้วยทำไงเอาวะ
เอาดิ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวเรามาเอาไก่ปลาเอา
ปีกล้วย
ขากลับก็ฟันเลยก่อน ตอนนี้เอาไปมันหนัก
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ เดินทางลงมาจากข้างบนนะครับป่ากล้วยครับ แล้วก็ลงมาทะลุ ลำห้วยนะครับ มีแม่น้ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป เดินลงไปเรื่อยครับไม่รู้จะได้อะไรแล้วนะ ถ้าเจอผักก็เก็บผักนะครับ ถ้ามีปลาก็เดี๋ยววอนจะดำยิงปลาเตรียมปืนมาด้วย ลองดูก่อน วันนี้จะมันอะไรเปล่า ทุกคนครับตอนนี้ พวกผมเขาก็เดินลงมา ข้างล่างเลย ลงมาตามลำน้ำเรื่อยๆนะครับผม เราจะเดินลงไป ข้างล่างนู่นเลยนะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนชมวิว ตามลำห้วยนี่นะครับผม ผมจะลงไป เรื่อยๆนะครับผม ทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็นวางน้ำนะครับผม เป็นวางน้ำแบบนี้เลยนะครับ มีนี้ชั้นหนึ่งข้างล่างชั้นหนึ่งแล้วข้างล่างโน้นชั้นหนึ่งนะครับผม โอ้งามเลย
น้ำพักน้ำ น้ำก็มีน้ำน่ะ เอาเดี๋ยวมืดเลยไปก็ได้ หมดเล่นเออทำไมกัน ยกปลากันยามบ้านเนี่ยมาช่วงเหลือ มันตื้อหลังใช่ไหมกัน
มีไหม
แล้วเลย
น่าเลียบ
มันโมหน้ามันต้องวางแล้ว มันเข่งก็เอาเลย
นี่
มีป่า
บอกนอกนี่เนาะ
ว่าที่ขาดไปขันเขา ห้าที่ โคตรเซ็กวะ ตอนนี้ ก็
อืม
<laughs>
มันกี่กัน เว้ยแต่กี่กัน
มันนอตันคือมัน
อืม อันนี้ไม้กินได้นะครับทุกคนเครือนี้นะครับ ครับทุกคนครับสำหรับการเข้าป่าวันนี้นะครับไปหาของป่า ก็ หาของป่าแล้วก็เดินชมธรรมชาติในป่าด้วยนะครับ ก็ หาผักหาอะไรก็ไม่ได้นะครับได้แค่ เดินชมธรรมชาติอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม